ถ้าถามว่าลุงท้อไหม เอาจริงๆนะ มันก็มีอะ ลุงก็เหมือนทุกคนนั่นแหละ มีท้อเป็น มีร้องไห้เป็น ตอบสนองทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความทุกข์เหมือนกัน วันที่ลุงตื่นมาแล้วรับรู้ว่าตัวเองต้องกลายเป็นคนพิการ ลุงก็ไม่ได้ดีใจนะ ไม่ได้ร้องชัยโยโหหิ้ว แล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันรับได้ ตั้งวงเลี้ยงฉลอง ก็ไม่ใช่นะ ลุงรู้สึกเสียใจ ลุงร้องไห้ และหาทางออกไม่เจอ ลุงเหนื่อยกับการที่จะต้องมาวิ่งหนีความจริง ลุงคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง พยายามอยู่หลายรอบ แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที เวลาที่มันผ่านไปเนี่ย ทำให้ลุงรู้สึกได้ว่าสิ่งที่ลุงคิดอยู่เนี่ย มันไม่ใช่หนทางที่จะทำให้ลุงมีความสุข แต่อยากให้คุณจำไว้อย่างนึงนะ สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันคือขั้นตอนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความเข้มแข็ง เราเสียใจได้ เราท้อแท้ได้ แต่เราต้องกลับมาให้ไว ลุงทัศน์เชื่อนะ ถ้าคุณมีความต้องการ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปรับทัศนคติของคุณให้ดีอยู่ตลอดเวลา คุณจะเป็นคนหนึ่งแหละ ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดไป เชื่อลุง